ในปัจจุบันภายในพื้นที่หมู่ที่ สิบหก ตำบลท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ยังพบปัญหาน้ำเน่าเสียที่เกิดจากการซักล้างและการประกอบอาหาร และมีการปล่อยน้ำที่ผ่านการใช้ลงสู่คลองท่าไข่โดยที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดก่อน ทำให้เกิดปัญหาน้ำเสียและส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในน้ำ ในขณะที่อัตราการใช้น้ำเฉลี่ยต่อคนภายในครัวเรือนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ลิตรต่อคนต่อวัน เกิดเป็นน้ำเสียเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตรต่อคนต่อวัน โดยสาเหตุที่เกิดน้ำเสียนั้นส่วนหนึ่งเกิดจากการประกอบอาหารและการซักล้างที่มีไขมันและคราบน้ำมัน ส่งผลทำให้เกิดคราบน้ำมันที่ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำ ในขณะที่ยังมีน้ำมันที่กระจายตัวอยู่ในน้ำและไม่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้เรียกว่าน้ำมันในรูปอิมัลชัน ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของน้ำ น้ำมัน และน้ำยาล้างจาน ทำให้อยู่ในรูปของสารเนื้อเดียวกัน ทำให้ยากต่อการกำจัด ซึ่งจะไปส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในระยะยาว
การออกแบบของถังบำบัดน้ำมันด้วยฟองอากาศนะครับ เราได้ทำการเจาะรูบนฝาของถังพลาสติกนะครับ เพื่อติดตั้งตัวกรองเศษอาหาร หลังจากนั้นน้ำเสียที่จะไหลลงสู่ด้านล่างของถังนะครับ เราได้มีการติดตั้งท่อลงมานะครับ เพื่อใช้หลักการลักน้ำเพื่อนำน้ำเสียที่อยู่ด้านล่างของถังนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปอิมัลชันนะครับ ไปยังถังบำบัดที่สองนะครับ ส่วนน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ทางด้านบนจะไหลออกสู่ท่อสามทางทางด้านบนนะครับ เพื่อทำการกำจัดทิ้งต่อไปนะครับ และในส่วนของถังบำบัดที่สองนะครับ เราได้ทำการติดตั้งปั๊มลมและหัวทรายนะครับ โดยที่ปั๊มลมจะทำหน้าที่เป่าฟองอากาศผ่านหัวทรายนะครับ โดยที่ฟองอากาศเหล่านี้นะครับ จะพาหยดน้ำมันขึ้นมาบนผิวน้ำ ซึ่งเราจะได้มีการติดตั้งดอกธูปฤาษีนะครับ ที่จะทำหน้าที่ดูดซับน้ำมันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยครับ เราได้มีการติดตั้งวาล์วนะครับ ที่บริเวณผนังของกล่องนะครับ เพื่อทำการปล่อยน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับ
โดยหลักการทำงานของถังบำบัดน้ำมันในรูปอิมัลชันของเรานะครับ โดยถังใบแรกนะครับ จะทำการแยกไขมันและน้ำมันนะครับ บางส่วนที่ไม่ได้กระจายตัวอยู่ในน้ำครับ และถังใบที่สองเนี่ยจะรับน้ำจากถังใบที่หนึ่งครับ ถังใบที่สองเนี่ยจะทำการบำบัดน้ำมันในรูปอิมัลชันนะครับ โดยจะทำการเป่าฟองอากาศไว้น้ำครับ ฟองอากาศที่ถูกเป่าออกมานั้นนะครับ จะพาหยดน้ำมันที่อยู่ในน้ำหรืออยู่ในรูปอิมัลชันเนี่ยให้ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมกับฟองอากาศครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อหยดน้ำมันครับลอยขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมกับฟองอากาศแล้ว เราก็จะมีตัวของหมอนดอกฤาษีครับที่อยู่บนผิวน้ำจะเป็นตัวที่คอยดูดซับน้ำมันที่ลอยขึ้นมาพร้อมกับฟองอากาศนั่นเองครับ
ประโยชน์ที่จะได้รับ น้ำเสียจากครัวเรือนหลังผ่านการบำบัดด้วยถังกำจัดน้ำมันในรูปอิมัลชันด้วยฟองอากาศที่พัฒนาขึ้น จะทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นก่อนที่จะทำการปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ สอง สามารถบำบัดน้ำเสียที่เกิดจากการซักล้างภาชนะที่ผ่านการใช้และการประกอบอาหารที่มีคราบน้ำมันและไขมันได้